มาเป็นนักสตรีมมิ่งนะครับกับ Product Live Streaming Kit จาก YAMAHA กันครับ เพราะว่าท่านผู้ชมกำลังรอคุณอยู่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพวกเราสองคนวันนี้พบกันในช่วง sounddd
รีวิวครับ
ท่านผู้ชมวันนี้ผมกับพี่เทพนะฮะพาท่านผู้ชมมาพบกับอุปกรณ์ live streaming ที่มาเป็น kit set เลย
ครับ
นะฮะจากแบรนด์ YAMAHA ท่านผู้ชมครับ
น่าสนใจครับ
เดี๋ยวฟังชื่อโมเดลให้ดีนะ
ครับ
นี่ท่านผู้ชมโมเดลนี้มีชื่อว่า AG03MK2 LSPK USB Loopback Live Streaming Kit ครับ
สั้นนิดเดียวเองชื่อ
ท่านผู้ชมฮะต้องบอกว่าชื่อยาวมากๆแต่ต้องบอกว่าน่าใช้มากๆด้วยเช่นเดียวกัน
ครับผม
และเจ้าเซตนี้นะ เขายังมีคอนเซปต์มาให้ด้วย Your Audience Await
หมายความว่า
ท่านผู้ชมกำลังรอคอยคุณอยู่ครับ
โอ้
และทาง YAMAHA เองก็คงอยากจะสื่อสารนะพี่ว่า
ครับ
ให้ท่านผู้ชมเนี่ยรังสรรค์ผลงานได้อย่างเต็มที่เลย
อ่าฮะ
ในส่วนของผลงานที่ออกมาเนี่ย
ครับ
เซตของ YAMAHA เนี่ย
อือฮึ
ทำออกมาได้ดีอย่างแน่นอนในหนึ่งชุดเราจะได้อะไรมาบ้าง
อ่ะเริ่มเลยฮะ
อย่างแรกเลยไมโครโฟน
ไมค์คอนเดนเซอร์1ตัว
ขาไมค์นี่ไม่ใช่นะท่านผู้ชมนะ
เนี่ยมาประกอบฉาก
อย่างที่สองก็คือมิกเซอร์
มิกเซอร์1ตัว1เครื่อง
อันที่สามก็คือหูฟังมอนิเตอร์
หูฟังมอนิเตอร์1ตัวครับ
และที่สำคัญนะท่านผู้ชมนะเขาก็เอาใจนะไลฟ์สไตล์นะหลายๆแบบคือมีสีให้เลือก
มีสีอะไรบ้างฮะ
สองสีสีขาวและสีดำ
หมายถึงมิกเซอร์ใช่ไหมฮะ
ทุกอย่างเลยท่านผู้ชมต้องบอกว่าในเซตหนึ่งเนี่ย3ชิ้น้เนี้ยท่านผู้ชมจะต้องเลือกว่าจะเอาสีขาวหรือสีดำครับ
โอ โหดีมากเลยนะ
ครับผม
เป็นทางเลือกที่ดีมาก
ท่านผู้ชมครับมาดูกันทีละชิ้นดีกว่าขอเริ่มที่หัวใจหลักก่อนเลย
ๆครับ อ่ะเริ่มจากชิ้นไหนฮะ
มิกเซอร์นี่ฮะทาง YAMAHA เขาให้มาเป็นตัว AG03
ครับผม
แน่นอนเป็นตัว Mark II และ MK2
ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวเล็กแต่สเปคใหญ่นะ
เอาแน่นอนท่านผู้ชมใน AG Series เนี่ยจะมีอยู่2โมเดลก็คือ 03 และ
ครับผม
06 แตกต่างกันที่ Channel นะครับ 03 ก็คือ3 Channel ท่านผู้ชม 1 2 และ
ครับ
3 นะครับผมในชุดเซตเนี่ยเขาให้มาเป็นตัว 03 ก็เพื่อความคล่องตัวนะก็ไมโครโฟนตัวหนึ่งหูฟังอันนึงคือใช้คนเดียวก็คล่องดีถ้าเกิดมี
อ๋อ
input เพิ่มก็มาเสียบได้เพราะมี3ช่อง
ครับผม
นะครับผมแล้วก็มิกเซอร์ตัวนี้เนี่ยมาพร้อม USB interface ในตัวท่านผู้ชม
อ๋อนอกจากเป็น mix แล้วเป็น interface ในตัวด้วย
ถูกต้องเลยก็งาน live stream เนี่ยก็ต่อ USB ไปเข้าคอมไงเข้าสมาร์ทโฟนเข้าแท็บเล็ตอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ เป็น USB แบบรุ่นใหม่ด้วยนะ
ถูกต้องท่านผู้ชมและที่เห็นแบบนี้เนี่ยหน้าตาประมาณนี้ตัวเล็กๆแค่นี้เนี่ยเขาเป็นมิกเซอร์ดิจิตอลและไม่ใช่แค่นั้นเขายังมีแอปพลิเคชันมาให้ใช้งานร่วมด้วย
อันนี้ดีมาก
อย่างที่เราเคย preview ไปก่อนหน้านี้ผมรีวิวไว้พี่เทพตัว MK2
ครับ ครับผม
นะฮะทั้ง AG03 และ 06 เนี่ย ใช้แอปได้ทั้งคู่
โอ้ดีมากครับ
แอปละเอียดมากๆท่านผู้ชมฮะ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมมาโฟกัสใกล้ๆกันอีกสักนิดนึงนะนี่เจ้าตัวนี้นะ ในส่วนของ Channel Input นะครับผม Channel 1 2 3 นะครับรองรับไมโครโฟนนี่เอาไมค์ของ YAMAHA เขามาเสียบ Channel 1 นะครับ
อ่า
Channel 2 3 เนี่ยรองรับ Instrument ได้อย่างกีตาร์หรืออย่างคีย์บอร์ดที่เป็นรูปเครื่องดนตรีตรงนี้นะครับผมในส่วนของ fader เป็น fader 60 มิลนะครับสไลด์เพลินเลยทีเดียว แล้วก็มี volume เอาไว้ปรับนะครับไฮไลท์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Effect Preset นะที่ให้ปุ่มมาเนี่ยมี Compressor กับ EQ
อ่า
Reverb นะครับผมด้านล่างจะเป็นปุ่ม Mute ซึ่ง Compressor EQ ตรงนี้แล้วก็ Reverb เนี่ย
อ่า
เราสามารถเข้าไปปรับแต่งได้จากแอปพลิเคชันนะครับ
อืมครับผม
และส่วนที่เป็นไฮไลท์ของ AG Series อีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้เขาเขียนไว้ว่า
ครับ
Streaming Out บรรทัดต่อมาชัดเจนเลยฮะเขาโฆษณาการันตีไว้เลยว่าตัวนี้เนี่ยความละเอียดเสียงสูงสุดถึง 24 บิต 192 kHz
มาตรฐานสูงมาก
ถูกต้องและไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ Selector ทั้ง 3 จุดตรงนี้ฮะหากเราดันขึ้นมาครับเป็น Dry Channel 1
อืม หมายความว่าอย่างไรครับ
2 ก็คือปล่อยสัญญาณเข้ามิกเซอร์แยก Channel อิสระไม่ผ่าน EQ ของ YAMAHA ไม่ผ่าน DSP ใดๆเลย
ก็คือเสียงมายังไงก็ปล่อยไปอย่างนั้นเลย
ถูกต้องเลยท่านผู้ชม ต่อมาครับ Input Mix นะครับรวมทุกอย่าง
อ่า
รวมทุก Channel ออกไปนะครับ Input Mix ออกไปนะครับเราสามารถที่จะ
ครับ ผม
loop สัญญาณกลับเข้ามาจากคอมพิวเตอร์ได้พูดง่ายๆที่สุดก็คือยกตัวอย่างผมใช้ mix ตัวนี้ต่อเข้าคอมพิวเตอร์
อ่า
เพื่อที่จะไลฟ์สด
ครับผม
ผ่าน Facebook ขายของอย่างนี้นะฮะ
ครับผมอืม
แล้วผมต้องการที่จะเปิดเพลง เป็น background music
อ๋อ
ปกติเราก็ต้องเอามือถือมา input ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็เปิดเพลงไม่ต้องเราใช้คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกันกับที่เราไลฟ์อยู่เนี่ย
เปิดเพลง อ๋อ
เปิดเพลงอีกหน้าต่างได้เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
loop back กลับเข้ามานั่นเองครับต่อมาครับผมไมโครโฟนกันบ้าง
ครับ
นี่คือ YAMAHA YCM01 ครับผม
ครับ
เป็นไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์
คอนเดนเซอร์
มีรูปแบบการรับเสียงแบบ cardioid
อ๋อด้านหน้าเนาะ
สามารถรับเสียงด้านหน้าได้เป็นอย่างดีท่านผู้ชม
ครับผม
นะฮะแล้วก็สามารถลดเสียงรบกวนที่มาจากด้านข้างและด้านหลัง
ด้านหลังอืม
ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ครับ
และนอกจากนั้นนะครับผมไปอ่านในสเปคมาเนี่ยเขาบอกว่าเจ้า
อ่า
YCM01 เนี่ยยังถูกออกแบบมาสำหรับการใช้งานในลักษณะของ Remote Meeting ได้ด้วย
อือหือ
ก็คือการประชุมออนไลน์นั่นแหละท่านผู้ชม ในลักษณะของ
อืม
Voice Chat มันก็ดีนะเพราะผมคิดว่าเขาออกแบบมาสำหรับการพูดการร้องเพลงเท่านั้น ในสเปคเขาระบุเอาไว้เลย
อืม ออกแบบการใช้งานได้ยืดหยุ่นมากๆครับ
แน่นอนเลยครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านใดที่เป็นเจ้าของนะรีบลองนำไปทดสอบดูนะ
ครับ
แล้วกลับมา feedback พวกเรากันมาเล่าให้พวกเราฟังกัน
ครับ
ว่าประสิทธิภาพผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
อืม
และนอกจากนั้นนะครับในการนำไปใช้งานนะท่านผู้ชมเราก็สามารถเนี่ยใส่ขาตั้งไมโครโฟนก็ได้นะครับเป็นขาตั้งแบบมาตรฐานหรือจะใส่แบบ
อ่า
boom arm ก็ได้นะ ที่งอๆเนี่ย
บูมอาร์มแบบสตูดิโอนะ
อ้าวใช่ใช่นะฮะและที่สำคัญนะครับผมเห็นในสเปคนะเขาบอกว่าเขามีสายสัญญาณความยาว3เมตรมาให้ด้วย
ก็เป็นสายไมโครโฟนนะฮะหนึ่งเส้นครับ
นะครับมีอะไรอีกไหม
นอกจากนี้ก็จะมีสาย USB มาอีกหนึ่งเส้น
อ๋อไว้ต่อ มิกเซอร์เข้ากับคอมพิวเตอร์
ถูกต้องครับ
อ่ะโอเคครับอย่างที่3ครับผมนั่นก็คือหูฟังนั่นเอง
คุณภาพระดับมอนิเตอร์นะครับ
เอาไว้มอนิเตอร์เสียงเนาะ เจ้าตัวนี้ชื่อว่า Yamaha YH-MT1 ครับผม
เนื้องานนุ่มนะตรงนี้นะสัมผัสดีนะ
ท่านผู้ชมสัมผัสดีเสียงก็ดีด้วยแหละ
ครับผม
ทีนี้พูดถึง solution ในการใช้งานสักหน่อย
ครับ
ว่าในการนำไปใช้งานจริงเนี่ย ใช้ได้แบบไหนบ้าง
มีกี่แบบ
เอาง่ายๆแล้วกันท่านผู้ชมอย่างแรกเนี่ยเราสามารถที่จะ live stream ไป
ครับ
แล้วก็เปิด background music ไป
อือฮึ
ใช่ไหมต่อไมค์เข้า channel หนึ่งเปิดเพลงจากคอมพิวเตอร์นะครับผ่านฟังก์ชัน loopback เข้าไปก็ได้
ครับผม
นะฮะแล้วก็ live stream ไปนะเพลิดเพลินเจริญใจ
ครับ
ใส่ sound effect ก็ได้ถ้าเรามี input เข้าไป
ถูก
อย่างที่2ครับ เล่นดนตรีไลฟ์สดเลยไหม
เอากีตาร์มาเสียบ
เอาถูกไมโครโฟน channel 1กีตาร์เนี่ย channel 2นะครับผมหรือจะ
channel 2
input นอกจากกีตาร์เป็นคีย์บอร์ดก็ได้เปียโน
คีย์บอร์ดเปียโน
เนี่ยเป็น LR เนี่ย
เป็นสเตอริโอนะฮะ
ถูกต้องนะครับผมอย่างที่3ฮะ การทำพอดแคสต์แล้วกัน
อือฮึ
ก็คือเหมือนการ live stream นั่นแหละเพียงแต่ว่าเราเพิ่มรูปแบบของการสื่อสารเข้ามาท่านผู้ชม
ครับผม
เราสามารถที่จะ input สัญญาณเข้ามาจากโทรศัพท์แบบมีคนโทรเข้ามาในรายการ
อ๋อ
นะฮะเราก็ mix สัญญาณที่ Mixer AG03 ได้เลย
ก็คือรับสายในรายการได้เลย
อ้าวถูกต้อง input สัญญาณโทรศัพท์เข้ามา channel ไหนนี่ channel AUX ท่านผู้ชม
ครับผม
มันเป็นปลั๊กที่เขาอัปเกรดขึ้นมาจากโมเดลแรกนะ
ครับ
AG Series โมเดลแรกเนี่ยเขาเป็น TRS
อือฮึ
ถ้าเป็นตัวใหม่ตัวนี้ MK2 เนี่ยเขาอัพขึ้นเป็น TRRS
อ๋อ ต้องดูให้ดีนะฮะตรงนี้
ก็ใช้ pin ของโทรศัพท์ได้เลย
ครับผม
หรือแบบที่4ฮะ เราสามารถใช้เจ้าเซตนี้นะฮะ ในการไลฟ์2 Channel ได้
ยกตัวอย่างครับ
อ้าวเราไลฟ์ Facebook Channel 1เนี่ยผ่าน USB port และเราก็ไลฟ์ TikTok อีก Channel 1
อ๋อ
เนี่ยผ่าน AUX ก็ได้
พร้อมกันนะฮะ2ช่องทาง
ในเวลาเดียวกันนะ
ในเวลาเดียวกัน
นะ
โอ้ดีมาก
นี่ก็เป็น solution แนะนำการใช้งานในเบื้องต้น
ครับ
เอาล่ะไปทดสอบคุณภาพของเขากันดีกว่าครับ
เชิญเลยครับ
ครับผมขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังรับฟังคุณภาพเสียงของผมผ่านไมโครโฟนของ YAMAHA ครับเจ้า YCM01 ครับ รวมไปถึงเพื่อนๆของเขาครับผมมิกเซอร์เป็น AG03 และหูฟังมอนิเตอร์ครับ YH-MT1 นั่นเองครับ ท่านผู้ชมครับลองสังเกตดูว่าคุณภาพเสียงนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมกับพี่เทพได้รีวิวสินค้าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเนี่ยกับณขณะนี้คุณภาพเสียงมีความแตกต่างกันไหมครับลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ น้ำหนักเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมและความชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างท่านผู้ชมลองฟังดูนะครับและที่ผมพูดอยู่ในขณะนี้นะครับเสมือนว่าเรากำลังจำลองการจัดรายการวิทยุครับท่านผู้ชมฮะเหมือนกับว่าผมทำพอดคาสต์นะครับผมกำลังรีวิวสินค้าและทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ฟังฮะเอาละนี่คือการทดสอบในส่วนของไมโครโฟนนะผมใช้ไมโครโฟนเจ้า YCM01 เนี่ยต่อเข้ากับ มิกเซอร์นะครับ AG03 Channel ที่ 1 นั่นเองนะฮะ และนอกจากนั้นนะครับในส่วนของไมโครโฟนเนี่ยเรายังสามารถที่จะใส่เอฟเฟกต์ได้นะครับ อย่างเช่นในส่วนของ Reverb นั่นเองท่านผู้ชมฮะยกตัวอย่างนะ สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 นี่ฮะเราก็เอาไว้ใช้ในตอนที่เราเล่น folk song แล้วกัน หรือว่าร้องคาราโอเกะเป็นต้นนะท่านผู้ชมนะ เมื่อพูดถึงการเล่น folk song นะฮะแน่นอนฮะว่าเซตนี้เขารองรับการเล่นดนตรีสดแบบออนไลน์ด้วยหรือสตรีมมิ่งนะฮะดนตรีสดออกไปได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างณขณะนี้นะผมใช้ไมโครโฟน channel ที่1นะฮะและ channel ที่2เนี่ยผมเอากีตาร์มาเสียบนะครับอย่างนี้นะ แล้วผมก็สามารถนี่ฮะเล่นดนตรีแบบ folk song ได้แล้วครับท่านผู้ชมฮะเพียงเท่านี้เองเดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังเสียงดูนะครับเหมือนกับว่าผมใช้รายการตรงนี้แล้วกันนะฮะเป็นช่วงสอนกีตาร์ออนไลน์นะครับเรา input เสียงกีตาร์เข้ามาได้นะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะผมก็อาจจะเป็นอาจารย์สอนผมก็สอนนักดนตรีไปเอาเล่นคอร์ดนี้จับแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะผมก็สาธิตให้ดูคร่าวๆแล้วกันว่าเราสามารถที่จะ input นะครับเสียงไมโครโฟนเข้าไปได้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องดนตรีได้ในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าท่านผู้ชมก็ลองเล่นดูนะครับแล้วก็นำไปประยุกต์ให้เหมาะสมกับการใช้งานของท่านผู้ชมนั่นเองครับครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับประสิทธิภาพของเจ้า Yamaha Live Streaming Kit ชุดนี้ฮะขออนุญาตเรียกสั้นๆแบบนี้แล้วกันท่านผู้ชมครับเพราะชื่อเขายาวมาก
ครับ ครับผม
ต้องบอกเลยนะครับว่าทาง Yamaha เนี่ยเขาจัดอุปกรณ์มาให้ครบชุดและลงตัวด้วย
พกพาก็สะดวก
ถูกต้องครับทำให้งาน Live Streaming ของเราเนี่ยทำงานได้ง่ายและมีผลงานที่ออกมามีประสิทธิภาพครับผม
ครับ ถูกถูกครับ
ทำให้เรานะครับสามารถลดความกังวลนะในการจัดเตรียมอุปกรณ์ไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มแล้วไง
อ่าอ่า
หรือการ set up อุปกรณ์
ครับผม
เพราะว่าเขาก็ทำได้ง่ายไม่ยุ่งยากอะไรท่านผู้ชม
ครับผม
ถ้าท่านผู้ชมจัดเซตนี้ไปนะรับรองได้เลยนะครับว่า happy แน่นอนทั้งผู้ไลฟ์แล้วก็ผู้ชม
อืม
เอาละครับและสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะสามารถเข้ามาทดสอบทดลองได้ที่ช็อปหน้าร้านของเราเช่นเคยครับผม
ครับ
หรือในเบื้องต้นครับเข้าไปเยี่ยมชมข้อมูลเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ของเราครับที่ www.sounddd.shop นั่นเองครับ
ครับ
ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา2คนด้วยนะครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ